ครับสวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ไร่กระชายประมาณสองไร่นะครับ อยู่เต้า <laughs> ใต้เสาไฟฟ้าแรงสูงใหญ่นะฮะ แรงสูงใหญ่นี้ส่งเข้ากรุงเทพนะฮะ นะครับ มาอยู่ที่ไร่ของพี่อะไรก็ไม่รู้ คุณพี่ชื่ออะไรครับ ขอโทษด้วยครับ
พี่ศักดิ์ครับ
อ่าพี่ศักดิ์นะครับ
ครับผม
พอดีผม จะเข้าไร่ผมเหมือนกันก็เลยเห็นพี่พี่ศักดิ์เขากำลังฉีดยาอยู่นะฮะฉีดเป็นฮอร์โมนใช่ไหมครับพี่
ขมอนครับ
ฮอร์โมนพี่ศักดิ์ปลูกกระชายประสบการณ์มากี่ปีแล้ว
น่าจะสิบปีขึ้นนะครับ
สิบปีขึ้นแล้ว
ครับ
ไม่ทำอาชีพอื่นเลย
ไม่
เออปลูกเป็นอาชีพเลย เป็นไงบ้างหลาย
ครับ
ๆ ปีที่ผ่านมา
มันก็ได้ดีมั่งไม่ดีมั่ง
ดีบ้างดีบ้างคือราคาหรือว่าผลผลิต
ราคาครับผลผลิตก็เป็นเป็นอีกส่วนหนึ่ง
รัก อืม
แต่ส่วนมากไร่ก็อยู่ประมาณสองตันครึ่งสามตัน
อ่าพี่ศักดิ์ปลูกได้สองตันครึ่งถึงสามตัน
ครับ
นะครับ ราคาก็แต่ละปี
ครับ
แต่ว่าต่อไปนี้เชื่อว่าไม่น่าจะถูกกว่านี้ละนะฮะส่งออกเกาหลีได้ละเกาหลีจองหมดนะครับ
ครับ อ๋อครับ
ครับผม ก็สวยนะครับ ดูนะครับหญ้าสักต้นยังไม่มีเลยครับ โอ้ระยะแถวปลูกนี่ก็เราๆเกือบเกือบสามสิบนะยี่ห้า
ประมาณยี่สิบเซนครับ
ยี่สิบเซนนะ
หนึ่งคืบประมาณยี่สิบเซน
อ่า ประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะครับ นี่ฮะ
ยี่
อ่าตอนนี้ตอนนี้ปลูกตั้งแต่เดือนอะไรครับ
อันนี้ปลูกอ่า มิถุนาครับ
มิถุนาก็ถือว่ากำลังดีกำลังดี
ครับ ครับ
ฝนมาพอดี
ครับ
ครับ ตอนนี้กระชายก็ได้ เรียกว่าสามใบ หนึ่งยอดนะฮะ สามใบหนึ่งยอด อันนี้ก็ อันนี้ฉีดครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามครั้งแรกนี่ฉีดตอนไหนฮะ
อ่าประมาณได้แบบเดือนหนึ่ง
หมายว่าแทงหน่อมาได้หนึ่งเดือน
ครับ
ก็ฉีดเลยเป็นฮอร์โมนใช่ไหมครับ
ครับ เป็นฮอร์โมนครับ
อืมมีปัญหาเรื่องเน่าไหมฮะที่ตัวนี้ซ้ำไหม
อันนี้ซ้ำครับนี่ซ้ำ
ซ้ำที่ใช่ไหมฮะ
ครับนี่นี่ปีที่สามแล้ว
ปีที่สามแล้วปลูก เบิ้ลเลยสามผล
ครับ
โอ้โหแต่มีเรื่องเน่าไหม
มันก็มีส่วนส่วนน้อยครับ
ส่วนน้อยนะแสดงว่า เรียกว่าฉีดยาตั้งแต่เล็ก
ครับ
ให้วัคซีนตั้งแต่เล็กเลย
ครับก็คือตัวนี้มันช่วยได้ <laughs> ได้หมดอะโปรตีตัวเดียว
โฟทีตัวเดียวนะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสปอนเซอร์ต้องเข้านะโฟที
ครับ
นะครับ เอ่อปีนี้คาดหวังว่า นะเขาบอกว่าอย่าไปกะข้าวในนาเอาสักไร่ละสี่ตันพอเนาะพี่เนาะ
อ๋อขั้นต่ำคือสามตันก็พอแล้วไม่ต้องมากมาย
สาม นะราคาแบบนี้นะโลละร้อยนะอย่าไปไหน
ครับ
ก็ไร่ละสามแสนพอเนาะ แต่จริงๆต้นทุนการปลูกกระชายเนี้ยก็
<laughs>
ถือว่าไม่สูงเนาะ
ถ้าไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยสปริงเกอร์ก็ประมาณหมื่นหนึ่ง
อือ
ถ่ายกระชายสามร้อยโลสามร้อยโลก็ตอนนั้นก็โลสามสิบประมาณเก้าพัน
อือ
ค่าถ่ายค่าอะไรก็อีกประมาณสามพันกว่าบาท แค่นั้นประมาณนั้น
อืม ไร่ยังสามพันกว่าบาทเอง
เบ็ดเสร็จแล้วประมาณสองหมื่น
สองหมื่นต่อไร่
ครับ
อันนั้นสมัยนั้นนะ
สมัยนั้นคือว่าไม่มีอะไรเลยนะ
อือ
ไม่มีต้นทุนอะไรเลย
อ๋อก็คือสปริงเกอร์ก็ของเก่า
ครับ
ก็ใช้ได้หลายปีนะสปริงเกอร์ลงทุนครั้งเดียว
ครับใช้ทีก็เกือบยี่สิบปีครับ
สปริงเกอร์เนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหแสดงว่าพี่ใช้อย่างดีนะเนี่ยหนา
อันนี้ไม่ยากนะอย่างกลางครับอย่างธรรมดานี่แหละ
อืม
ไอ้ชุดชุดนี้น่าประมาณสิบกว่าปีแล้วไอ้ชุดที่บ้านน่าจะ
อืม
ยี่สิบขึ้น
อ๋อก็ยังใช้ได้อยู่ยี่สิบปีอ๋อเป็นการลงทุนครั้งเดียวนะครับเก็บเกี่ยวได้ยี่สิบปีเลยนะฮะ
ใช่ใช่ ครับ
โอ้พี่ศักดิ์ทำกระชายได้สวยนะปัญหาของศัตรูพืชวัชพืชและการก็น่าจะเป็นแห้วหมูเนาะ
แค่หมูอย่างเดียวครับ
แห้วหมูอย่างเดียวเลยฮะ ยาขมของกระชายนะมันแย่งมันแย่งอาหารหมดเนาะ
ตัวตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาครับผมให้หมูตัวนี้ ส่วนมากแล้วเราก็ดึงมั่งไม่ดึงมั่งไม่เป็นไร
นะฮะ
แต่ถ้าว่าถ้าคนฉีดยาแล้วมันจะ ผลผลิตมันจะไม่ดี
ถ้าเอายามาฉีดนะ
ครับมันจะไม่ดี
ไอ้ทูโฟดีนะ
สู้สู้ ถอนดีกว่า
ถอนดีกว่านะฮะต้องมีถ้าถอนจะดีที่สุดแต่ว่าต้องมีแรงงานหน่อย
ครับ ใช่ครับ
มีเวลา
ครับมีเวลา
ก็มันดูแลเขานะพืชสมุนไพรไทยนะฮะโสมไทยดังไกลทั่วโลก นะครับตอนนี้เป็นที่ จับจองของหลายประเทศนะครับที่จะพร้อมที่จะนำเข้าของเราไปสกัดเป็นยาเป็น อาหารเสริมนะต้านโควิดกันนะครับเดี๋ยวเราได้รู้จักพี่ศักดิ์แล้ววันนี้ก็ ต้องขอบคุณพี่ศักดิ์มากเลยเดี๋ยวถ้าผ่านมาเจอพี่ศักดิ์เดี๋ยวจะแวะเข้ามาเยี่ยมชมเรื่อยๆ
ครับ
ไว้ถ่ายให้ ลูกเพจดูกันว่า มืออาชีพปลูกสิบปีเขาปลูกกันอย่างไร
อันนี้ก็ปลูกที่หมดครับเนี่ยระยะไปเดียวหมด
นะครับ อ๋ออันนี้ก็ของพี่หมดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้บุคคลหนึ่ง
อ๋อครับผมครับผม
ไม่ใช่ตัวเดียวกันหมด
อ๋องั้นขอบคุณพี่ศักดิ์มากครับวันนี้ที่ให้ความรู้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ